เอา
เอาไว้ให้ลูกด้วย พอพอ อะไรอะกินนม
นั่งนะ
กินนม กลัวรถ <laughs> กลัวรถค่ะแม่แม่
เด็กน้อยเลยใส่รถ อ่า
บ้านแล้วนะคะแม่แม่ ตามพ่อ ตามพ่อด้วยแหละ เตะวัน เตะพมือเท
มามา เดี๋ยวนะ นี่มาดม มาเนี่ยมา
มาเร็วมาเร็ว
ถอยมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย มา ถอยมา ถอยมาถอยมา มาเร็ว มาเร็ว อ่านี่ อ่าเดี๋ยว อาบอืม
พอได้อะไรป้อนลูก ได้ขนมป้อนลูก กินเป็นไหมนั่นน่ะ
เห็นไหม อ้าว
กินไม่เป็นต้องดูดนมพ่อล้วน เอานมให้
อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวอยู่นี่แหละรอรอ
รอนี่ก่อน
รอ
เอา
ไม่ต้องตามไป
ถอยอ่ะมานี่นี่ ยืนเฉยๆมานี่ เอาเอานิ่ง นิ่งเอา นี่ เอาไป เอานี่ ยืนเฉยๆ ให้ยืนรออยู่ตรงนี้มาฮะ ยืนนะนะ ไป
รอนี่แหละ
เอาเออนี่ เอานี่ เอา
เออเออวางตัว
เอานี่ไป
<laughs> ข้ามไปละ
มา มา
มามาเร็วมาเร็ว อ๋อพ่อได้นมมาฝากด้วย ให้น้องดาวพระศุกร์ด้วยพ่อ
มาแล้ว
เอาพ่อไม่เผื่อลูกชายเลย ให้น้องดาวพระศุกร์ด้วยเดี๋ยวเอามาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่อยู่ตรงนี้เลยก่อน เนี่ยถอย
หิวนมด้วย
นี่ถอย
อาปากโรเลยไม่ใส่
เอา
มานี่มานี่พ่อกินนี่
ถอย
เอามามามารถขมากินนี่
ถอย นะ เอา
เอาไว้ให้ลูกด้วย พอพอ อะไรอะกินนม
นั่งนะ
กินนม กลัวรถ กลัวรถค่ะแม่แม่
เด็กน้อยเลยใส่รถ อ่า เอา
เอาดื่มนมก่อน
ดึงมันกันนะ
บังรถรถ
มา มา
มาเร็วมาเร็ว
นี่มา
ทำตำนี่อยากได้อยู่ แต่ว่ากันใหญ่ก็ดีก็อยากได้ เขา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 หนาวพี่นะเขาพยายามรถ
น้ำนม สอง เอาหนึ่ง
ตามพ่อไปด้วย
เอาถอย
<laughs> รู้ไม่เสน
อันนี้ เดี๋ยวไหม
เอ้ยเบิ่งหลังเย็น มือหน่อยเข้าไหมจับมือนี่
แต่จะว่ามือหน่อยเดินเขาไปเล่นสร้างสมีเลยไล่ไปไปเห็นเกือบตาย
แม่มันแรงน้ำย่านจะซ้ำนี่แรงนี่เออ
เออไปจะรุดเชือกเกือบตาย
นั่นมันมันแรงแหละแม่มันก็แรงน้ำเนาะ
เป็นของดีเด้อคนที่บอก เขาไม่ได้มัดลูกมันไวเนาะลูกมันแลน้ำข่อยแมวจืดยืดเองเหรอเออ
อืม เออก็ว่าแล้วมันหัวหลุมมันเนาะ น้อยๆนะเขาบ่หูกินตี
มันหน่อยอยู่ มันกินเกี่ยว
เออ
แม่มันหาจะบ่พอ
เออแม่มันมีมีหน่อย
บ่มีแล้วพอ
พอแล้วไปบ้าน
บ่มีแล้ว ยังบ่อิ่มเด้
เออ
ไปกลับบ้านกันดีกว่า กลับบ้านแล้วนะคะแม่แม่ หากระเป๋า <laughs> มันนุ่งอายุ
ได้